สวัสดีครับโค้ชพอดีผมอ่านเจอในหนังสือของโค้ชเกี่ยวกับพลังทวี นะพลังทวีหรือ leverage นะครับ แต่ตีความอาจจะไม่ถูกต้องรบกวน อธิบายพลังทวีของการกู้เงินหน่อยสิครับ ผมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเจอแต่ธุรกิจเครือข่าย เรื่องของการกู้ยืมเงินเนี่ยนะครับเขาก็เป็นเรียกว่า financial leverage นะฮะ เป็นคำว่าพลังทวีเนี่ยมันคือการออกแรงน้อยแต่ได้ผลลัพธ์ที่เยอะนะฮะ ตัวสัญลักษณ์หรือภาพที่เขาจะเอาไว้เปรียบเทียบก็คือไอ้คานดีดคานงัดนะครับ คานดีดคานงัดนี่มันของอาร์คิมิดิสหรือเปล่า นะที่มันมีนะมีตัวเขาเรียกอะไรลิ่มป่ะแล้วก็มีคานแล้วก็งัดออกแรงตรง ที่มือเล็กๆตรงเนี้ยนะครับพวกแม่แรงนะแต่สามารถยกของใหญ่ขึ้นมาได้ ทีนี้เรื่องการกู้เงินเนี่ยมันเป็น financial leverage financial leverage เนี่ยมันก็จะเป็นตัวช่วย ที่ทำให้เรามีโอกาสใช้คำว่ามีโอกาสในการทำให้ผลตอบแทนมันสูงขึ้นนะ แต่มันก็ไม่เสมอไปถ้า over finance เกินไปเราก็อาจจะเจ๊งได้เหมือนกัน financial leverage หน้าตาเป็นยังไงยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าผม ใช้เงินสดตัวเองที่มีไม่ leverage ไม่ใช้พลังทวี ผมมีเงิน1ล้าน ผมเอาไปซื้อบ้านสักหลังหนึ่ง เสร็จแล้วผมก็ปล่อยเช่าได้เดือนละ 10,000 แล้วกัน ไม่มีภาระหนี้เลย อย่างนี้อัตราผลตอบแทนผมก็คือค่าเช่าเดือนละ 10,000 คูณ 12 ใช่ไหมฮะเป็น 120,000 แล้วหารด้วยเงินลงทุน คือเอาเงินของผมอะลงทุนไปล้านหนึ่งก็คือหารด้วย1ล้านแล้วคูณด้วย100ก็จะออกมาประมาณ 12% พอนึกภาพออกนะฮะนี่คือ เราใช้เงินตัวเองล้านหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาเราหารเป็นอัตราผลตอบแทนการลงทุนเนี่ยมันต้องเอากำไรต่อปีหารด้วยเงินที่เราเอาไปลงทุน ทีนี้ ผมอยากจะลงทุนที่เดิม แต่ผมไม่มีเงิน1ล้านผมมีแค่แสนเดียว ผมก็เลยลงเงินแสนเดียวไปดาว แล้วก็กู้แบงก์อีก 900,000 รวมเป็นล้านหนึ่ง ไปซื้อบ้าน หลังนี้ได้ เก็บค่าเช่าได้เดือนละ10,000เหมือนกัน แต่ธนาคารที่ผมไปกู้เขาบอกว่าอย่าลืมจ่ายเดือนละ 6,000 เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นกำไรของผมจริงๆจะเหลือแค่ 4,000 เพราะว่า บ้าน 10,000 แล้วก็ลบ 6,000 ถูกไหมฮะ ก็เหลือ 4,000 4,000 คูณ 12 ก็คือ 48,000 นี่คือกำไรทั้งปี 48,000 น้อยกว่าเมื่อกี้เพราะเมื่อกี้ 10,000 เต็มๆรับเต็มๆไม่ต้องมีเงินกู้ไม่ต้องมีเงินผ่อนใช่ไหม คูณ 12 ก็เป็น 120,000 ไปเลยแต่เนี้ย 48,000 กำไรทั้งปีแค่ 48,000 แต่ตัวหาร มันไม่ใช่1ล้านเพราะผมใช้แค่เงินตัวเองแค่ 100,000 48,000 หารด้วย 100,000 แต่เมื่อกี้ใช้เงินสดตัวเองคือหารด้วย1ล้าน พอหารด้วย 100,000 คูณด้วย100มันจะออกมาเท่าไหร่ฮะ 48% เพราะฉะนั้นนี่คือการ leverage สร้างอัตราผลตอบแทนมันคือตัวอัตรานะแต่ตัวเลขเงินที่เข้ากระเป๋าจะน้อยกว่าเขาถูกไหมเพราะเขาได้ 10,000 ทุกเดือนอันนี้ได้เดือนละ 4,000 น่ะ แต่ว่าด้วยเงินลงทุนที่น้อยแค่1ส่วนแล้วก็กู้อีก9ส่วน นะครับลักษณะแบบนี้ก็เรียกว่าเป็น financial leverage แต่ตัวอย่างที่ผมคำนวณให้ดูเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ใช้ financial leverage แบบถูกต้องนะ แต่ถ้ามันไม่ถูกต้องมันจะมีอีกด้านนึงมันจะกลับด้านกันคือเก็บค่าเช่าได้ 10,000 แต่ผ่อนแบงค์ 12,000 อย่างเงี้ยมันติดลบ แบบที่หลายๆคนกู้มาปล่อยเช่าแล้วมันได้น้อยกว่าค่าเช่ามันได้น้อยกว่าเงินผ่อนอย่างเงี้ยมันเป็น leverage แล้วมันติดลบอย่างนี้มันก็ไม่มีค่าอะไรนะก็ไม่ได้ช่วยอะไรเรา นะฮะ ผมอธิบายเป็นภาพแบบนี้ง่ายๆแล้วกันนะฮะไม่รู้ง่ายหรือเปล่านะ หวังว่าจะเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้น ใครที่บอกว่าอย่าเป็นหนี้อย่าเป็นหนี้เนี่ย นะครับผมเลยไม่ชอบให้สอนคำนี้แต่ผมเปลี่ยนจากคำว่าหนี้เป็นคำว่าสินเชื่อ นะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะสร้างโอกาสทางธุรกิจสร้างโอกาสทางด้านการลงทุน ในหลายๆครั้งถ้าเรารู้จักวิธีใช้สินเชื่อให้มันเกิดประโยชน์ มันก็ทำให้เรามีโอกาสเข้าถึงการลงทุนนั้นๆได้ อย่างตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ถ้าเกิดว่าบ้านราคา1ล้าน ผมบอกไม่ไม่ไม่ผมจะไม่กู้ใครผมก็จะต้องเก็บเงินไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีเงิน1ล้านถึงจะไปซื้อได้ซึ่งถึงวันนั้นราคาบ้านมันอาจจะไม่ใช่1ล้านแล้วก็ได้ แต่กับตรงนี้ผมมีแค่100,000แล้วผมใช้ leverage หรือพลังทวี มาอีก 900,000 จากการยืมเงินคนอื่น มันทำให้ผมเข้าถึงโอกาสได้เร็วขึ้น นะครับแต่มันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับเวลาใช้ก็ต้องมีความรู้นะฮะเพราะฉะนั้นสินเชื่อผมจะบอกว่าเสมอว่ามันเหมือนมีดเหมือนไฟ ใช้ดีก็เกิดคุณกับชีวิตใช้ไม่เป็นก็เกิดความเจ็บปวดเสียหายนะครับ โอเค